สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังบุญหลายเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาบุญหลายอาบน้ำแล้วนะคะ แดดจัดๆร้อนๆค่ะ วันนี้ก็ได้มีท่านผู้ใหญ่ใจดีเจ้าเก่าท่านได้ส่งของมาให้นะคะ ก็ขอขอบคุณท่านมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเปิดกล่องดูค่ะว่ามีอะไรข้างในกล่องค่ะ ค่ะก็มาดูนะคะว่ามีอะไรข้างในนะคะ ข้างในนี้มีอะไรดูนะคะเนี่ย มีเสื้อค่ะ มีเสื้อท่านผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าซื้อมาฝากลูกชายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ มีขนมค่ะ ขนม แล้วก็เป็นพวก ชุดทำกับข้าวนะคะ เป็นผง รสผงชูรสค่ะ แล้วก็รสดี แล้วก็อะไรขนม อันนี้ก็ขนมเหมือนกันค่ะ ขนมมีอยู่3อย่างนะคะ ก็จะแบ่งไปให้ตาเที่ยงด้วยนะคะ แล้วก็มีแชมพูค่ะ สบู่ไว้อาบน้ำ แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีกะปิไว้ทำกับข้าวค่ะ แล้วก็มีกาแฟอีกถุงนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านมากๆนะคะ ที่ได้ส่ง เป็นพวกขนมเสื้อผ้าของใช้ในบ้าน ก็ขอบคุณท่านค่ะ แล้วก็เสื้อให้ลูกชาย นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะแบ่งไปให้ตาเที่ยงด้วยนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกว่าให้แบ่งไปให้ตาเที่ยงด้วย ก็แบ่งกันกินค่ะ ก็มีขนมด้วยนะคะ ก็เป็นกาแฟ แล้วก็ ท่านผู้ใหญ่ใจดีได้ซื้อเสื้อมาให้ลูกชายด้วยค่ะ สวยมากนะคะ ลูกชายใส่ได้พอดีเลยค่ะ ท่านได้ซื้อมาฝาก3ตัวนะคะ เป็นเสื้อยืดคอกลมค่ะ3ตัวเลย นี่ค่ะ ใส่ได้พอดีทุกตัวนะคะ ขอบคุณท่านมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาตาเที่ยงกันดูนะคะ ว่าตาเที่ยงอยู่บ้านหรือเปล่า ตาเที่ยง ตาเที่ยง ตาเที่ยงไม่อยู่สงสัยจะอยู่ที่ ผูกช้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูที่ผูกช้างตอนกลางวันค่ะ นี่ค่ะตาเที่ยงอยู่นี่นะคะ มาตามหาตาเที่ยงเจอแล้วค่ะ อันนี้ FC ฝากของมาให้ตาเที่ยงนะคะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะตาเที่ยงได้รับของฝากจาก FC แล้วนะคะ ตาเที่ยงบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะที่ผูกช้างของตาเที่ยงค่ะ ทางกองเงินค่ะ
พังแล้ว พังแล้ว
พังมันฮิตนักกะเว้นบ่
มันไม่ออก ไม่ไปเลย
มันเล่นของเทิงบอกคือมีน้ำกระจับใส่น้ำ
โอ้ยกูเอามัดไว้ซื้อๆรถ
บ่นึกว่ามันเล่นของเทิงน้ำ
มันเล่นทั้งๆเลยนะเห็นทั้งสีมันนั่งกี่แข็งมันเล่นน้อง
บ่ อันนี้โรงช้างของตาเที่ยงนะคะ สังกะสีออกไปแผ่นหนึ่งค่ะ
ชำรุดแล้ว
ตาเที่ยงกินจุติกาแฟนะ
เมืองมันแล้วครับกินมันชอบมากเลยครับได้กินตอนเช้า
อ๋อ สาวๆ FC บอกว่าสิมาซอยตาเที่ยงเกี่ยวหญ้า
มาเลยครับมาวันไหนครับจะช้างไปรับ
<laughs> ตาเที่ยงรับบ่
รับครับรับ จะมาวันไหนจะเอาช้างไปรับครับ
โอ้ได้ยินไหมคะ FC คุณยายตาเที่ยงบอกว่าจะมาวันไหนเดี๋ยวเจ้าช้างไปรับนะคะ เดี๋ยวจะติดต่อคุณยายให้ตาเที่ยงค่ะ
ครับอยู่คนเดียวครับ
ค่ะ
บนสูง บนบนสูงบนบนบนสูง บน สูง
ตาเที่ยงแกบอกว่าช้างแก
บนสูงบนบนบน
สงสัยช้างแกจะท้องนะคะ
บนบนสูงบนบนบนสูงบนบน บนบนสูงบน บนสูง บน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 
ขนาดงามเนาะ
บน เออ กูจักสวัสดีนะจะได้กินกล้วยกินยังเขา
<laughs>
บนสูงบนบนสูง สูง สูง
ขนาดงามดีอ้วนตันดีนำ เนี่ยหญ้าของ ตาเที่ยงนะคะเกี่ยวมาให้ช้าง
แต่ไปเกี่ยวเอง
แกไปเอาเองนะคะหาแค่คนขับรถให้ค่ะ ช้างแกกินหญ้าแบบไม่เลือกเลยค่ะกินหมดเกลี้ยงเลย คันแม่นทับนับนี่ได้ประมาณจักเดือนตา ได้ประมาณจักเดือนทับมาแล้วนี่
บ่แม่น6 เดือน6 เดือนแล้วบ่
บ่
แต่มองก้อนมาคิดว่างั้นนะ
แต่ก่อนสิมาอยู่สวนนี่บ่
บ่วางมองก้อนมาคิดอยู่นี่แหม
โอ้
ที่โดนยัง นั่นตรงมันแต่น้ำมันมันเยอะจังนั่น นั่น
มันได้ก็ดีแหละ
ผมว่าอย่างไรนะผมว่าไม่รู้ของผมแม่ มันเคยแข็งบ่
ถ้าบ่มีคนเลี้ยงให้เฮามาเลี้ยงให้เด้อสร้างหน่อยนะ
นั่นเริ่มแล้วมัน หัวนูช้างใหญ่เขาช้างใหญ่มันเคยเป็นอย่างนี้ นั่นมีซ้อมบ่ยังว่าบ่
ของอีหลายก็บ่เป็นจังซี่
ว่าจับเบิ่งมื้อนั้นก็ว่าแม่นแล้วก็ว่าหมู่ผม
พังกองเงิน ถ้าพังกองเงินท้องก็ จองตัวแล้วนะคะ แม่ควานของบุญหลายจะให้ลูกชายมาเลี้ยงให้ค่ะ พ่อตาไม่มีคนเลี้ยงช่วยนะคะ คุณตา70ยัง แข็งแรงดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูบุญหลายต่อค่ะ ค่ะได้เวลาบุญหลายจะเอาไปผูก ในที่ตอนกลางคืนแล้วนะคะเตรียมตัวอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ได้เวลาให้น้องหมาเรียบร้อยแล้ว ธรรมชาติของน้องหมาก็กินแบบนี้เลยค่ะ สามตัวเขาก็หายดีเรียบร้อยแล้ว ก็กินข้าวได้ทั้งสามตัว ก็หายห่วงแล้วค่ะ หมดห่วงแล้ว อันนี้ก็จะอยู่ไกลมองไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวจะไปใกล้ๆค่ะ ก็อาบไปตอนกลางวันครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็อาบตอนเย็นค่ะ ได้เวลาของเขาจะไปผูกในที่ตอนกลางคืนแล้วค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ และกดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆในช่องของบุญหลายคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ